ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WAR โลก podcast ในห้วงเวลาที่โลกเหมือนจะคุ้นชินกับเสียงปะทะจากสมรภูมิยูเครน มีบางสัญญาณที่กำลังก่อตัวอย่างเงียบงัน แต่กลับทรงพลังยิ่งกว่ากระสุนและจรวด นั่นคือการเปลี่ยนท่าทีของรัสเซียต่อยูเครน ภายใต้แรงกดดันที่มาจาก NATO และโลกตะวันตก สัญญาณนี้ไม่ใช่เพียงการปรับยุทธศาสตร์ทางทหาร แต่คือการสั่นคลอนสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่อาจกำหนดทิศทางอนาคตของยุโรปและทั้งโลก หลายปีที่ผ่านมา ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนมักถูกอธิบายด้วยภาพของการรุก การรับ และการตอบโต้ แต่หากเรามองลึกลงไปในแก่นของปัญหา จะพบว่าคำว่า NATO คือเงาที่ทอดยาวอยู่เหนือทุกการตัดสินใจของเครมลินสำหรับมอสโก การที่ยูเครนขยับเข้าใกล้พันธมิตรทางทหารที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลก ไม่ใช่เรื่องทางการทูตธรรมดา แต่คือภัยคุกคามโดยตรงต่อความอยู่รอดของรัฐรัสเซีย จากมุมมองของรัสเซีย เส้นแบ่งระหว่างความมั่นคงกับการถูกบีบคั้นบางเฉียบจนแทบแยกไม่ออก เมื่อแนวคิดการขยาย NATO ไปทางตะวันออกถูกหยิบยกขึ้นมาอย่างจริงจัง ยูเครนจึงไม่ใช่เพียงประเทศเพื่อนบ้านอีกต่อไป แต่กลายเป็นแนวหน้าของการแข่งขันเชิงอำนาจ หากวันหนึ่งยูเครนเข้าเป็นสมาชิก NATO ฐานทัพ ระบบเรดาร์และอาวุธของตะวันตกอาจอยู่ห่างจากกรุงมอสโกเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร นั่นคือภาพที่ผู้นำรัสเซียไม่อาจยอมรับได้ บรรยากาศเช่นนี้ทำให้การตัดสินใจของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ถูกมองจากอีกมุมหนึ่ง ไม่ใช่ในฐานะผู้เริ่มต้นสงครามเพียงฝ่ายเดียว แต่เป็นผู้นำที่เชื่อว่าตนกำลังถูกผลักให้ จนมุมรัสเซียมองว่าสงครามในยูเครนคือสงครามเชิงป้องกัน เป็นการลงมือก่อนที่ประตูทุกบานจะถูกปิดตาย และพื้นที่อิทธิพลดั้งเดิมของตนจะถูกกลืนหายไปในระเบียบโลกใหม่ ขณะเดียวกัน NATO และประเทศตะวันตกกลับมองต่างออกไปสำหรับพวกเขา ยูเครนคือรัฐอธิปไตยที่มีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตนเอง การขอเข้าร่วม NATO คือการแสวงหาความมั่นคงจากภัยคุกคามภายนอก โดยเฉพาะจากรัสเซียที่มีประวัติการใช้กำลังในภูมิภาคใกล้เคียง ความแตกต่างทางมุมมองนี้เองที่ทำให้บทสนทนาทางการทูตแทบไม่อาจหาจุดร่วมได้ เมื่อแรงกดดันจาก NATO เพิ่มสูงขึ้น การตอบสนองของรัสเซียก็แข็งกร้าวมากขึ้นเช่นกัน คำเตือนถูกส่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า เส้นแดงของมอสโกไม่อาจถูกล้ำข้าม แต่ในโลกของการเมืองระหว่างประเทศ เส้นแดงมักถูกทดสอบอยู่เสมอ และทุกครั้งที่ถูกทดสอบ ความเสี่ยงของการปะทะก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ สำหรับยูเครน ประเทศที่อยู่กึ่งกลางของแรงดึงดูดจากสองขั้วอำนาจ สถานการณ์นี้เปรียบเสมือนการเดินบนเชือกที่ตึงเครียดทุกย่างก้าว ความหวังในการได้รับการคุ้มครองจาก NATO กลับมา พร้อมกับความเสี่ยงที่จะกลายเป็นสนามรบถาวรประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี ต้องเผชิญกับโจทย์ที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติ คือการรักษาอธิปไตยโดยไม่ทำให้ประเทศพังทลายลงท่ามกลางมหาอำนาจ ในสายตาของประชาชนยูเครน NATO คือสัญลักษณ์ของความมั่นคงและอนาคตแบบยุโรป แต่ในสายตาของรัสเซีย NATO คือเงาของสงครามเย็นที่ไม่เคยจางหาย เป็นเครื่องมือของตะวันตกในการจำกัดและกดดันรัสเซียอย่างต่อเนื่อง เมื่อสองภาพนี้ปะทะกัน ยูเครนจึงกลายเป็นจุดแตกหักที่หลีกเลี่ยงได้ยาก สิ่งที่น่าจับตาคือการเปลี่ยนแปลงเชิงวาทกรรมของรัสเซียในระยะหลัง จากการย้ำถึงชัยชนะทางทหาร สู่การพูดถึงความจำเป็นเชิงประวัติศาสตร์ และการอยู่รอดของชาติ นี่คือการสื่อสารถึงทั้งภายในและภายนอกประเทศว่า ความขัดแย้งนี้ไม่ใช่เรื่องชั่วคราว แต่เป็นการต่อสู้เพื่อกำหนดชะตากรรมของรัสเซียในศตวรรษที่ 21 เมื่อเรามองภาพรวมจะเห็นว่าสงครามยูเครนไม่ใช่เพียงการปะทะของกองทัพสองฝ่าย แต่คือการเผชิญหน้าของสองวิสัยทัศน์โลกระหว่างระเบียบโลกที่นำโดยตะวันตก กับโลกหลายขั้วอำนาจที่รัสเซียพยายามผลักดัน NATO จึงไม่ใช่แค่พันธมิตรทางทหาร แต่เป็นสัญลักษณ์สันของ ทิศทางโลกที่รัสเซียไม่ต้องการเห็น และในห้วงเวลานี้เองคำถามสำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ใครชนะในสนามรบ แต่คือใครจะกำหนดกติกาของความมั่นคงยุโรปในอนาคต เพราะไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เงาของ NATO และการตัดสินใจของรัสเซียต่อยูเครน ได้เปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์โลกไปแล้ว อย่างไม่อาจย้อนกลับ นี่คือฉากเปิดของเรื่องราวที่ยังไม่จบ นะครับ เรื่องราวที่เสียงปืนอาจดังอยู่เบื้องหน้า แต่การต่อสู้ที่แท้จริงกำลังเกิดขึ้นในระดับแนวคิดอำนาจ และความกลัว และจากจุดนี้เองเกมใหญ่ระหว่างรัสเซีย ยูเครน และ NATO เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น หากในตอนแรก เราเห็นภาพความตึงเครียดระหว่างรัสเซีย ยูเครน และ NATO ในระดับโครงสร้างใหญ่ ตอนนี้เราจะพาผู้ฟังลงลึกไปอีกขั้น สู่เหตุผลเชิงยุทธศาสตร์ที่ถูกหยิบยกขึ้นมา อธิบายว่าเหตุใดมอสโกจึงเชื่อว่าตนเองไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการใช้กำลัง และเสียงที่ออกมาสนับสนุนมุมมองนี้กลับไม่ได้มาจากรัสเซีย หากแต่มาจากผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของประเทศสมาชิก NATO เอง อดีตผู้นำข่าวกรองทหารของตุรกีให้ความเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนไม่ใช่อุบัติเหตุทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นผลสะสมของแรงกดดันจากตะวันตกที่ยาวนานหลายปี เขามองว่ารัสเซียเนี่ยถูกผลักเข้าสู่มุมอับทีละก้าวผ่านกลไกทางการเมืองการทหาร และการขยายอิทธิพลของ NATO ไปทางตะวันออก จนกระทั่งถึงจุดที่มอสโกมองว่าหากไม่ลงมือทุกอย่างจะสายเกินไป ผู้เชี่ยวชาญรายนี้ย้อนไปถึงปี 2014 จุดเปลี่ยนสำคัญที่มักถูกกล่าวถึงเสมอ เหตุการณ์บนจัตุรัสไมดานในเคียฟ ไม่เพียงเปลี่ยนรัฐบาลยูเครน แต่ยังเปลี่ยนทิศทางภูมิรัฐศาสตร์ของทั้งภูมิภาคจากวันนั้นเป็นต้นมา ประเด็นการเข้าร่วม NATO ของยูเครน ไม่ใช่แค่ข่าวลือหรือแนวคิดเชิงสัญลักษณ์ หากแต่ถูกพูดถึงอย่างจริงจังในเวทีตะวันตก และนั่นคือสัญญาณอันตรายในสายตาของรัสเซียสำหรับมอสโก NATO ไม่ใช่พันธมิตรด้านความมั่น ง่นคงที่เป็นกลางแต่คือโครงสร้างทางทหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อถ่วงดุลและจำกัดอำนาจของรัสเซียตั้งแต่ยุคสงครามเย็น เมื่อแนวคิดการขยาย NATO เคลื่อนจากยุโรปตะวันตกมาสู่ยุโรปตะวันออกและเข้าใกล้พรมแดนรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกถูกล้อมจึง ฝังลึกในความคิดของชนชั้นนำรัสเซีย อดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองตุรกีชี้ว่าหากยูเครนได้เข้าเป็นสมาชิก NATO จริง เมืองหลวงของรัสเซียจะอยู่ในระยะเสี่ยงโดยตรงจากระบบอาวุธของตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธ ระบบป้องกันหรือโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร นี่ไม่ใช่การคาดเดาแต่เป็นการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ที่ทหารทุกประเทศเข้าใจดีและในกรณีนี้รัสเซียมองว่าความเสี่ยงดังกล่าวเกินกว่าที่จะยอมรับได้เขาย้ำว่า ในสายตาของมอสโกสงครามในยูเครนไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดแต่เป็นทางเลือกที่เลวร้ายน้อยที่สุด เมื่อเทียบกับภาพอนาคตที่ NATO ขยายมาจรดหน้าประตูบ้านรัสเซียจึงเลือกลงมือในตอนนี้ แทนที่จะรอให้เงื่อนไขเลวร้ายกว่านี้ในภายหลังแม้จะต้องแลกมาด้วยต้นทุนทางเศรษฐกิจการคว่ำบาตรและความโดดเดี่ยวทางการทูต มุมมองนี้ยังชี้ให้เห็นว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่รัสเซียเผชิญในปัจจุบันถูกมองว่าเป็นความเจ็บปวดระยะสั้นเมื่อเทียบกับการสูญเสียพื้นที่อิทธิพลและความมั่นคงในระยะยาวหากยูเครนกลายเป็นส่วนหนึ่งของ NATO อย่างสมบูรณ์ ขอบเขตอำนาจของรัสเซียในยุโรปตะวันออกจะถูกบีบจนแทบไม่เหลือพื้นที่หายใจและนั่นคือสิ่งที่รัสเซียในฐานะมหาอำนาจไม่อาจยอมรับได้ผู้เชี่ยวชาญตุรกียังตั้งข้อสังเกตว่าตลอดช่วงเวลาของความขัดแย้งรัสเซียพยายามส่งสัญญาณอยู่หลายครั้งว่าพร้อมเจรจาทางการทูตหากตะวันตกยอมรับข้อกังวลด้านความมั่นคงของมอสโกแต่เสียงเหล่านั้นกลับถูกมองข้าม หรือถูกตีความว่าเป็นเพียงการข่มขู่เชิงยุทธศาสตร์ผลลัพธ์คือการสะสมความไม่ไว้วางใจ จนในที่สุดก็ระเบิดออกมาเป็นสงครามเต็มรูปแบบในอีกด้านหนึ่งอองแผนการของยุโรปและเคียฟเกี่ยวกับการจัดตั้งกองกำลังพหุชาติหลังสงครามก็ยิ่งตอกย้ำความหวาดระแวงของรัสเซีย การพูดถึงตัวเลขกำลังพลนับหมื่นนายและบทบาทสำคัญของอังกฤษกับฝรั่งเศส ถูกมอสโกมองว่าเป็นหลักฐานว่าตะวันตก ไม่ได้คิดเพียงการป้องกันยูเครนแต่กำลังวางโครงสร้างความมั่นคงใหม่ในภูมิภาคโดยไม่คำนึงถึงเส้นแดงของรัสเซีย สำหรับยูเครนเองเสียงวิเคราะห์เหล่านี้สะท้อนความจริงอันโหดร้ายว่าประเทศของตนกำลังเป็นสนามแข่งขันของมหาอำนาจการตัดสินใจแต่ละก้าวไม่ว่าจะโน้มเอียงไปทาง NATO หรือพยายามหาจุดสมดุล ล้วนมีราคาที่ต้องจ่ายและราคานั้นไม่ใช่เพียงตัวเลขในงบประมาณแต่คือชีวิตของประชาชนและอนาคตของรัฐชาติเมื่อมองภาพรวมมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญตุรกีไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อแก้ตัวให้รัสเซียแต่เพื่ออธิบายตรรกะด้านความมั่นคงที่ผลักดันการตัดสินใจของมอสโก เขาเตือนว่าหากโลกตะวันตกยังคงมองข้ามความรู้สึกถูกคุกคามของรัสเซีย วงจรความขัดแย้งก็จะไม่มีวันสิ้นสุด เพราะสงครามครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความเกลียดชังระหว่างประชาชน แต่เกิดจากการปะทะกันของโครงสร้างอำนาจและผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ และนี่คือประเด็นสำคัญที่เชื่อมโยงโดยตรงกับตอนต่อไป เพราะเมื่อรัสเซียเชื่อว่าตนถูกบีบให้ต้องสู้ คำถามที่ตามมาทันทีคือผู้นำยูเครนจะรับมืออย่างไร ภายใต้แรงกดดันจากทั้งสนามรบและโต๊ะเจรจา เมื่อทุกฝ่ายต่างเชื่อว่าตนเองกำลังปกป้องความอยู่รอดของชาติ เกมการเมืองที่อันตรายที่สุดในยุโรปยุคใหม่จึงยังคงดำเนินต่อไป โดยไม่มีใครแน่ใจว่าจุดจบจะอยู่ตรงไหน เมื่อภาพใหญ่ของแรงกดดันจาก NATO และตรรกะด้านความมั่นคงของรัสเซียเริ่มชัดขึ้น จุดศูนย์กลางของพายุทางการเมืองทั้งหมดจึงค่อยๆ เคลื่อนมาหยุดอยู่ที่บุคคลเพียงคนเดียว นั่นคือประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี ผู้นำยูเครนที่กำลังเผชิญกับบททดสอบหนักหน่วงที่สุด ไม่ใช่แค่ในชีวิตการเมืองของเขา แต่ใน ประวัติศาสตร์ของชาติยูเครนเอง วันนี้เซเลนสกีไม่ได้อยู่เพียงในสนามรบ หากแต่ถูกบีบคั้นจากทุกทิศทางบนแผนที่การเมืองระหว่างประเทศ เขาถูกแรงดึงจากตะวันตกผลักให้ยืนหยัดจนถึงที่สุด ขณะเดียวกัน เสียงจากผู้เชี่ยวชาญ นักการทูต และแม้แต่คนในประเทศเดียวกัน กลับเริ่มตั้งคำถามว่า การไม่ยอมเปิดประตูสู่การเจรจา อาจนำไปสู่หายนะที่ใหญ่กว่าชัยชนะใด ๆ ในสนามรบ นักวิเคราะห์การเมืองยูเครนบางรายให้ภาพที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา พวกเขาเปรียบเซเลนสกีเหมือนคนที่ถูกบีบคอจากทุกด้าน มือหนึ่งต้องจับอาวุธเพื่อปกป้องประเทศ อีกมือหนึ่งต้องรับแรงกดดันจากพันธมิตรที่ต้องการเห็นผลลัพธ์ทางการเมือง ความลังเลเพียงเสี้ยววินาที อาจถูกตีความว่าเป็นความอ่อนแอ แต่การดื้อดึงมากเกินไปก็อาจทำให้ประเทศต้องจ่ายราคาแพงเกินรับไหว แรงกดดันนี้ไม่ได้มาจากรัสเซียเพียงฝ่ายเดียว หากแต่มาจากตะวันตกที่เริ่มส่งสัญญาณซับซ้อนมากขึ้นในช่วงแรกของสงคราม เสียงสนับสนุนยูเครนเป็นเอกภาพ ชัดเจน และหนักแน่น แต่เมื่อเวลาผ่านไป ค่าใช้จ่ายทางเศรษฐกิจ ความเหนื่อยล้าทางการเมือง และความเสี่ยงของการเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจ กลับทำให้หลายประเทศเริ่มคิดถึงทางออกมากกว่าการยืดเยื้อ มีรายงานว่าผู้นำยูเครนกำลังเผชิญแรงกดดันให้พิจารณาข้อตกลงกับมอสโก ไม่ใช่ในฐานะการยอมแพ้แต่ในฐานะการรักษารัฐ เสียงเตือนเหล่านี้ชี้ว่าหากสงครามยืดเยื้อโดยไร้ทางออกสถาบันของรัฐยูเครนอาจอ่อนแรงลงอย่างไม่อาจฟื้นคืน และนั่นจะเป็นภัยต่ออธิปไตยในระยะยาวมากกว่าการเจรจาในวันนี้ นักวิเคราะห์บางคนถึงขั้นกล่าวว่าสิ่งที่เดิมพันอยู่ตรงหน้าไม่ใช่เพียงดินแดน แต่คือการดำรงอยู่ของรัฐยูเครนเอง หากผู้นำยังคงปฏิเสธทุกช่องทางการเจรจา ความเสี่ยงที่ประเทศจะถูกลากเข้าสู่ภาวะล้มเหลวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในโลกการเมืองระหว่างประเทศ บางครั้งการรักษาชาติไว้ได้ อาจต้องยอมรับความจริงที่เจ็บปวดกว่าชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ อย่างไรก็ตามสำหรับเซเลนสกี การตัดสินใจเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เขาคือผู้นำที่ก้าวขึ้นมาท่ามกลางกระแสความหวังของประชาชน การยืนหยัดต่อต้านรัสเซียกลายเป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีและการไม่ยอมจำนน การหันหน้าเข้าสู่โต๊ะเจรจาในเวลานี้ อาจถูกตีความจากคนจำนวนไม่น้อย ว่าเป็นการทรยศต่อผู้ที่เสียสละชีวิตในสนามรบ นี่คือกับดักทางการเมืองที่โหดร้ายที่สุด ผู้นำที่ได้รับการยกย่องในฐานะสัญลักษณ์แห่งการต่อต้าน อาจถูกจดจำในอีกแบบหนึ่ง หากเขาเลือกเส้นทางแห่งการประนีประนอม แต่ในอีกด้านหนึ่งประวัติศาสตร์ก็เต็มไปด้วยตัวอย่างของผู้นำที่ถูกตำหนิในช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนจะถูกเข้าใจในภายหลังว่าการตัดสินใจของพวกเขา ช่วยรักษาประเทศจากการล่มสลาย แรงกดดันจากพันธมิตรตะวันตก ยังมาในรูปแบบที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น การสนับสนุนทางทหารยังคงดำเนินต่อไป แต่ควบคู่ไปกับคำถามว่า จุดจบอยู่ที่ไหน และยูเครนพร้อมจะแลกอะไรเพื่อสันติภาพ คำถามเหล่านี้ไม่ได้ถูกถามต่อสาธารณะเสมอไป แต่ถูกส่งผ่านช่องทางการทูตอย่างเงียบงัน และทุกคำถามล้วนเพิ่มน้ำหนักบนบ่าของผู้นำยูเครน ในเวลาเดียวกันมอสโกก็ใช้กลยุทธ์กดดันเชิงจิตวิทยาส่งสัญญาณว่าการเจรจายังเป็นไปได้ แต่เงื่อนไขจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ยิ่งสงครามยืดเยื้อ เงื่อนไขบนโต๊ะก็ยิ่งแข็งกร้าวขึ้น นี่คือการบีบให้เคียฟต้องตัดสินใจภายใต้เวลาที่เดินเร็วขึ้นเรื่อยๆสำหรับประชาชนยูเครน ความรู้สึกในสังคมก็เริ่มซับซ้อนมากขึ้น แม้ความโกรธและความเจ็บปวดยังคงอยู่ แต่ความเหนื่อยล้าจากสงครามก็เริ่มปรากฏ ผู้คนจำนวนมากต้องการเห็นจุดจบ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็ตาม ตราบใดที่ชีวิตประจำวันสามารถกลับคืนมาได้บ้าง เสียงเหล่านี้อาจยังไม่ดังพอ จะเปลี่ยนนโยบายแต่ก็กำลังก่อตัวเป็นแรงกดดันทางสังคมที่ผู้นำไม่อาจมองข้าม เมื่อมองจากมุมนี้เซเลนสกีจึงยืนอยู่บนทางแยกที่อันตรายที่สุด ทางหนึ่งคือการเดินหน้าสู้ต่อ ด้วยความหวังว่าการสนับสนุนจากตะวันตกจะเพียงพอ อีกทางหนึ่งคือการเปิดโต๊ะเจรจายอมรับความจริงบางประการเพื่อรักษาชาติเอาไว้ ไม่ว่าทางไหนก็ไม่มีคำว่าง่าย และไม่มีทางเลือกใดปราศจากต้นทุน และนี่เองคือหัวใจของเรื่องราวในช่วงเวลานี้ สงครามยูเครนไม่ได้ตัดสินกันแค่ด้วยอาวุธ แต่ด้วยการตัดสินใจของผู้นำภายใต้แรงกดดันมหาศาล บางครั้งประวัติศาสตร์ไม่ได้ถามว่าใครกล้าหาญที่สุด แต่ถามว่าใครสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติที่สุด เมื่อทุกทางเลือกต่างเจ็บปวดพอๆกัน จากจุดนี้เรื่องราวจะเคลื่อนไปสู่บทบาทของมหาอำนาจโดยตรง โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ช่องทางการเจรจา ข้อเสนอด้านความมั่นคง และเกมการเมืองหลังฉาก ที่อาจกำหนดว่าแรงกดดันทั้งหมดนี้จะผลักยูเครนไปสู่สงครามที่ยืดเยื้อ หรือสู่โต๊ะเจรจาที่เปลี่ยนสมดุลโลกในอนาคต เมื่อแรงกดดันทั้งหมดถาโถมใส่ประธานาธิบดีเซเลนสกี จนแทบหายใจไม่ออก สายตาของโลกก็เริ่มหันไปยังผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในสมการนี้ นั่นคือสหรัฐอเมริกา เพราะไม่ว่าการรบจะดำเนินไปอย่างไร กุญแจสำคัญของสงครามยูเครนไม่ได้อยู่แค่ที่แนวหน้า หากแต่อยู่ในห้องเจรจาและอยู่ในมือของวอชิงตัน ในช่วงเวลานี้ช่องทางการติดต่อระหว่างสหรัฐ รัสเซียและยูเครน ไม่ได้ดำเนินไปอย่างเปิดเผยเหมือนภาพการประชุมบนเวทีโลก แต่เคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน ผ่านตัวแทน ผ่านการพบปะหลังฉาก และผ่านข้อเสนอที่ยังไม่ถูกเรียกว่าข้อตกลง เส้นแบ่งระหว่าง การเจรจากับการหยั่งเชิง จึงพร่าเลือนไปหมด เหลือเพียงเกมประเมินใจของแต่ละฝ่ายว่า ใครพร้อมถอย และใครยังพร้อมเสี่ยง หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือแนวคิดเรื่องหลักประกันความมั่นคงให้ยูเครน รูปแบบที่ถูกเปรียบเทียบว่าใกล้เคียงกับมาตรา 5 ของ NATO ซึ่งหมายถึงการที่ประเทศผู้ค้ำประกันจะเข้าช่วยเหลือทันที หากยูเครนถูกโจมตีอีกครั้ง แนวคิดนี้ดูเหมือนจะเป็นคำตอบกลางๆระหว่างความฝันของการเป็นสมาชิก NATO เต็มรูปแบบกับความเป็นจริงที่รัสเซียไม่อาจยอมรับสำหรับเคียฟข้อเสนอเช่นนี้คือแสงสว่างท่ามกลางอุโมงค์มืด มันให้ความหวังว่ายูเครนจะได้รับการคุ้มครองโดยไม่ต้องก้าวข้ามเส้นแดงของรัสเซียโดยตรง แต่สำหรับมอสโกนี่กลับเป็นพื้นที่สีเทาที่น่าหวาดระแวง เพราะแม้จะไม่ใช่ NATO อย่างเป็นทางการ แต่สาระสำคัญแทบไม่ต่างกันเลยในเชิงยุทธศาสตร์ ในฝั่งสหรัฐคำการผลักดันแนวคิดนี้สะท้อนถึงความพยายามหาจุดสมดุลระหว่างสองเป้าหมายที่ขัดแย้งกัน เป้าหมายแรกคือการสนับสนุนยูเครนและรักษาความน่าเชื่อถือของพันธมิตรตะวันตก เป้าหมายที่ 2 คือการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าทางทหารโดยตรงกับรัสเซีย ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งระดับโลก วอชิงตันจึงต้องเดินเกมอย่างระมัดระวังทุกฝีก้าว บทบาทของโดนัลด์ทรัมป์ในสมการนี้ยิ่งทำให้ภาพซับซ้อนมากขึ้น หลังจากกลับมามีอิทธิพลทางการเมืองอีกครั้ง เขานำเสนอแนวคิดที่แตกต่างจากผู้นำอเมริกันก่อนหน้าอย่างชัดเจน ทรัมป์พูดถึงสงครามยูเครนในภาษาของต้นทุนและผลตอบแทน มากกว่าภาษาของอุดมการณ์ เขาเน้นย้ำว่าสหรัฐไม่ควรเป็นฝ่ายแบกรับภาระทางการเงินหลักอีกต่อไป ในมุมมองของทรัมป์กลไกใหม่ที่สหรัฐใช้เนี่ยคือการขายอาวุธให้ประเทศ NATO ในยุโรป และให้ประเทศเหล่านั้นเป็นผู้ส่งต่อไปยังยูเครน วิธีนี้ทำให้วอชิงตันยังคงมีอิทธิพลในสนามรบ แต่ลดภาระงบประมาณโดยตรง แนวคิดนี้ได้รับเสียงสนับสนุนจากบางฝ่ายในอเมริกา แต่ก็ถูกวิจารณ์ว่าอาจทำให้ความเป็นเอกภาพของตะวันตกสั่นคลอน ทรัมป์ยังแสดงท่าทีตรงไปตรงมาว่าเขามองเซเลนสกีเป็นผู้นำที่มีไพ่ในมือจำกัด คำพูดเช่นนี้สะท้อนการเปลี่ยนโทนของสหรัฐ จากการยกย่องเชิงสัญลักษณ์มาสู่การประเมินเชิงผลประโยชน์อย่างเย็นชา และสำหรับยูเครนนี่คือสัญญาณเตือนว่าการสนับสนุนจากวอชิงตันอาจไม่ไร้เงื่อนไขอีกต่อไป ขณะเดียวกันมีรายงานถึงการติดต่อโดยตรงระหว่างผู้นำสหรัฐกับรัสเซียซึ่งแม้จะไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดแต่ก็แสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายยังคงมองหาช่องทางสื่อสาร การพูดคุยเหล่านี้อาจไม่ได้นำไปสู่ข้อตกลงในทันที แต่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์อย่างยิ่ง เพราะมันบอกว่าแม้ในช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุด ประตูสู่การเจรจาก็ยังไม่ถูกปิดตาย สำหรับรัสเซีย การเจรจากับสหรัฐเป็นเวทีที่สำคัญยิ่งกว่าการพูดคุยกับยูเครนโดยตรง เพราะมอสโกเชื่อว่าการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่แท้จริง อยู่ที่วอชิงตัน ไม่ใช่เคียฟ ดังนั้นทุกสัญญาณจากทำเนียบขาวจึงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ท่าทีหรือแม้แต่ความเงียบ ในอีกด้านหนึ่ง ยูเครนกลับตกอยู่ในสถานะที่เปราะบางยิ่งกว่าเดิม การที่ชะตากรรมของตนถูกพูดถึงบนโต๊ะเจรจาของมหาอำนาจทำให้ความรู้สึกเป็นเจ้าของอนาคตของประเทศเริ่มสั่นคลอน เซเลนสกีต้องพยายามรักษาสมดุลระหว่างการยอมรับบทบาทของสหรัฐ กับการยืนยันว่ายูเครนไม่ใช่เพียงหมากตัวหนึ่งในเกมใหญ่ ทั้งหมดนี้ทำให้ช่วงเวลาปัจจุบันกลายเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญอย่างยิ่ง หากข้อเสนอหลักประกันความมั่นคงสามารถพัฒนาไปสู่รูปธรรมได้ มันอาจเปิดประตูสู่การหยุดยิงหรือการลดระดับความขัดแย้ง แต่หากล้มเหลว มันก็อาจยิงตอกย้ำความไม่ไว้วางใจ และผลักทุกฝ่ายกลับเข้าสู่วงจรการเผชิญหน้าอีกครั้ง และในฉากหลังของเกมการเมืองนี้ เวลาไม่ได้ยืนรอใคร ทุกวันที่ผ่านไป มีชีวิตผู้คนถูกแลก มีทรัพยากรถูกใช้ไป และแรงกดดันก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆ คำถามจึงไม่ใช่แค่ว่า ใครมีอำนาจต่อรองมากที่สุด แต่คือใครจะกล้าตัดสินใจในช่วงเวลาที่ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลจากตรงนี้ เรื่องราวจะเริ่มขยายออกไปไกลกว่ายูเครนเมื่อเสียงเรียกร้องของเซเลนสกีต่อเหตุการณ์ในตะวันออกกลางและปฏิกิริยาที่แข็งกร้าวจากอิหร่าน กลายเป็นอีกหนึ่งเวทีที่สะท้อนว่า สงครามยูเครนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ยุโรปอีกต่อไป แต่กำลังเชื่อมโยงเข้ากับสมรภูมิการเมืองระดับโลกอย่างแท้จริง ในขณะที่เกมเจรจาระหว่างมหาอำนาจยังคงดำเนินไปอย่างเงียบงันบนโต๊ะลับ เสียงของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี กลับดังขึ้นจากอีกฟากหนึ่งของโลก เสียงที่ไม่ได้มุ่งไปยังมอสโกหรือวอชิงตันโดยตรง แต่หันไปยังตะวันออกกลางอิหร่าน ประเทศที่ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเสาหลักของการสนับสนุนรัสเซียในสงครามยูเครน และการเคลื่อนไหวครั้งนี้เอง ที่ทำให้เวทีความขัดแย้งขยายตัวออกไปไกลกว่าทวีปยุโรป เซเลนสกีออกมา แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนต่อเหตุการณ์ประท้วงครั้งใหญ่ในอิหร่าน เขาเรียกร้องให้ผู้นำโลกอย่าพลาดโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลง และช่วยเหลือประชาชนอิหร่านในการกำหนดอนาคตของตนเอง คำพูดเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงความเห็นด้านสิทธิมนุษยชน แต่เป็นถ้อยแถลงทางการเมืองที่ส่งสัญญาณแรงว่ายูเครนมองความปั่นป่วนภายในอิหร่านเป็นส่วนหนึ่งของสมการสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ ในสายตาของเคียฟอิหร่านไม่ใช่ผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลาง แต่เป็นผู้เล่นสำคัญที่ช่วยเติมเชื้อเพลิงให้กับสงคราม ผ่านการจัดหาอาวุธ เทคโนโลยี และความร่วมมือทางทหารกับรัสเซีย ดังนั้นการที่อิหร่านเผชิญแรงกดดันภายในประเทศ จึงถูกมองว่าอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อความสามารถของมอสโกในสนามรบยูเครน ถ้อยแถลงของเซเลนสกีจึงมีนัยยะมากกว่าการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับผู้ประท้วง มันคือการเชื่อมโยงชะตากรรมของสงครามยูเครนเข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในตะวันออกกลาง เป็นการส่งสารไปยังพันธมิตรตะวันตกว่าแนวรบไม่ได้มีเพียงที่แนวหน้าในยุโรปตะวันออก แต่ยังอยู่ในถนนและจัตุรัสของกรุงเตหะรานด้วย ปฏิกิริยาจากอิหร่านเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและแข็งกร้าว ผู้นำสูงสุดของประเทศออกมาเตือนสหรัฐอเมริกาและฝ่ายตะวันตกด้วยถ้อยคำที่ไม่ปิดบังความไม่พอใจ ข้อความเตือนที่ถูกเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียแม้จะใช้ภาษารัสเซียอย่างไม่เป็นทางการนัก แต่ก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์อย่างยิ่ง มันคือการบอกว่าเตหะรานและมอสโกกำลังยืนอยู่บนแนวเดียวกันในช่วงเวลาที่ถูกกดดันจากตะวันตก นักวิเคราะห์มองว่าการเลือกใช้ภาษารัสเซียไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการส่งสัญญาณชั้น สองชั้น ชั้นแรกคือการเตือนวอชิงตันว่าอิหร่านพร้อมเผชิญหน้าหากถูกแทรกแซงภายในประเทศ ชั้นที่2คือการยืนยันต่อมอสโก ว่าความเป็นพันธมิตรยังคงแน่นแฟ้น แม้สถานการณ์ภายในอิหร่านจะสั่นคลอนเพียงใด ในบริบทนี้ ความไม่สงบในอิหร่านจึงไม่ได้เป็นเพียงปัญหาภายในประเทศเดียว หากแต่กลายเป็นประเด็นระดับภูมิรัฐศาสตร์ที่เชื่อมโยงหลายสมรภูมิ รายงานเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตจากการประท้วงและการจำกัดการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานของความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้น และยิ่งทำให้คำพูดของเซเลนสกีได้รับความสนใจมากขึ้นในเวทีโลก อย่างไรก็ตาม การเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงอำนาจในประเทศอื่น เป็นดาบสองคมในสายตาของฝ่ายสนับสนุน มันคือการยืนหยัดข้างประชาชนและคุณค่าประชาธิปไตย แต่ในสายตาของฝ่ายตรงข้าม มันคือการแทรกแซงกิจการภายใน และเป็นข้ออ้างในการตอบโต้ที่รุนแรงขึ้น อิหร่านใช้กรอบความคิดนี้ในการกล่าวหาว่า การประท้วงได้รับการหนุนหลังจากต่างชาติ และการเคลื่อนไหวของยูเครน ก็ถูกนำไปเชื่อมโยงกับวอชิงตันและพันธมิตรตะวันตกสำหรับรัสเซียเหตุการณ์ในอิหร่านคือความท้าทายเชิงยุทธศาสตร์ หากเตหะรานอ่อนแรงลงหรือไม่สามารถรักษาเสถียรภาพภายในได้ การส่งมอบอาวุธและความร่วมมือทางทหารอาจสะดุด และนั่นจะส่งผลโดยตรงต่อแนวรบยูเครน นักวิเคราะห์บางรายถึงขั้นเตือนว่า ความไม่แน่นอนในอิหร่าน อาจกลายเป็นจุดอ่อนใหม่ในโครงข่ายพันธมิตรของมอสโก ในเวลาเดียวกัน สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตกก็ต้องเดินเกมอย่างระมัดระวัง การสนับสนุนผู้ประท้วงในเชิงวาทกรรมอาจช่วยเพิ่มแรงกดดันต่ออิหร่าน แต่การก้าวข้ามเส้นไปสู่การแทรกแซงโดยตรง อาจจุดชนวนความขัดแย้งครั้งใหม่ในตะวันออกกลาง ซึ่งจะทำให้โลกต้องเผชิญวิกฤตหลายด้านพร้อมกัน ทั้งหมดนี้ทำให้คำพูดของเซเลนสกีมีน้ำหนักมากกว่าที่เห็นในตอนแรก มันสะท้อนยุทธศาสตร์ การขยายสนามต่อสู้จากแนวรบทางทหาร ไปสู่แนวรบทางการเมืองและจิตวิทยา เป็นการพยายามเปลี่ยนสมดุลของสงคราม ด้วยการทำให้พันธมิตรของรัสเซียต้องรับมือกับปัญหาภายในของตนเอง และนี่คือภาพสะท้อนของโลกในปัจจุบัน สงครามหนึ่งไม่ได้จำกัดอยู่ในพรมแดนของประเทศใดประเทศหนึ่งอีกต่อไป แต่แผ่ขยายออกไปเป็นเครือข่ายของวิกฤต ที่การเคลื่อนไหวในที่หนึ่งสามารถสั่นสะเทือนไปถึงอีกซีกโลกได้ในพริบตา จากจุดนี้ เรื่องราวจะนำเราไปสู่การวิเคราะห์ที่ลึกขึ้นว่า ความใกล้ชิดระหว่างรัสเซียและอิหร่านมีความหมายอย่างไรในเชิงยุทธศาสตร์ และเหตุใดสัญญาณเล็กๆ อย่างถ้อยคำบนโซเชียลมีเดีย จึงอาจบอกทิศทางของเกมใหญ่ระดับโลกได้ชัดเจนยิ่งกว่าการเคลื่อนทัพของกองทหารนับหมื่นนาย เมื่อมองย้อนกลับไปตลอดทั้ง 5 ส่วนที่ผ่านมา ภาพของสงครามยูเครนชัดเจนขึ้นว่า นี่ไม่ใช่เพียงการปะทะกันของกองทัพ 2 ประเทศ แต่คือการเผชิญหน้าของโครงสร้างอำนาจโลกทั้งระบบ NATO กับรัสเซีย ยูเครนกับข้อจำกัดของรัฐแนวหน้า สหรัฐกับการคำนวณผลประโยชน์และอิหร่านกับบทบาทของพันธมิตรที่ถูกกดดันจากภายในทุกเส้นเรื่อง ล้วนเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น ในฐานะนักวิเคราะห์ ผมประเมินว่าช่วงเวลาข้างหน้าจะไม่ใช่ยุคของชัยชนะเด็ดขาด แต่เป็นยุคของการต่อรองที่ยืดเยื้อ เซเลนสกีจะถูกบีบให้เผชิญความจริงมากขึ้นว่าการพึ่งพาตะวันตกไม่อาจไร้เงื่อนไข ขณะเดียวกัน รัสเซียเองก็ต้องรับมือกับต้นทุนระยะยาวที่เพิ่มขึ้นจากทั้งสนามรบและพันธมิตรที่เปราะบางอย่างอิหร่าน สหรัฐจะยังคงเป็นผู้กำหนดจังหวะหลัก แต่จะเดินเกมด้วยความระมัดระวังมากกว่าเดิม หลีกเลี่ยงการปะทะตรงขณะที่ผลักภาระไปยังยุโรปมากขึ้น ผมเชื่อว่า ความเป็นไปได้ของการหยุดยิงชั่วคราวหรือข้อตกลงบางส่วนจะเพิ่มขึ้น ไม่ใช่เพราะทุกฝ่ายพร้อมประนีประนอม แต่เพราะทุกฝ่ายเริ่มตระหนักว่าการลากสงครามต่อไปโดยไร้ทางออก อาจสร้างความเสียหายมากกว่าผลประโยชน์ที่ได้รับ ท้ายที่สุดสงครามนี้จะไม่ได้จบด้วยเสียงปืนสุดท้าย แต่จะจบด้วยการปรับสมดุลอำนาจโลกใหม่ และผู้ที่อยู่ตรงกลางอย่างยูเครน จะต้องจ่ายราคาสูงที่สุดในการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ข่าวสารของเราขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังข่าวสารทางช่อง WAR โลก podcast กดสมัครสมาชิกช่องเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ล่าสุด กดถูกใจวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้เราพัฒนาช่องต่อไป สวัสดี แล้วพบกันใหม่ในข่าวสารครั้งต่อไป